มาอยู่หน้านี่
มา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 
อยู่หน้าลูก
สื่อมวลชนช่วยคุณได้ไม่ไหวแล้ว
นักข่าวเยอะกว่า
เนี่ยผมก็ไปสอบถามกับชาวบ้านว่า สองร้อย เมตรเนี่ยมันมันเป็นระยะที่ปลอดภัยพอไหมเขาก็บอกว่าเป็นห่วงว่าระยะ สองร้อย เมตรอ่ะเป็นระยะที่ไม่น่าจะปลอดภัยก็เลยมารวมตัวกันเพื่อยื่นหนังสือกับผู้ว่าราชการจังหวัดกับอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีเพื่อพิจารณา สัมปทานบัตรของผู้ประกอบการรายนี้ใหม่ครับ
ยุติ เนื่องจากว่าเดิมเนี่ย มีการรังวัด ตรวจสอบไว้ที่ สามร้อยถึงแปดร้อย เมตร จากการตรวจสอบเอกสารเรื่องเดิมนะแล้วก็พอมีปัญหาเรื่องร้องเรียนเนี่ยเราสั่งตรวจสอบวัดใหม่เหลืออยู่ สองร้อย เมตรนะวันนี้ผมให้ทางกพลมายืนยันว่าสามารถทำได้ไหมเพราะว่า สองร้อย เมตรเนี่ยผมคาดว่านะฮะระยะการระเบิดเนี่ยต้องลงที่วัดแน่นอนนะครับอันเนี้ยเพราะว่าตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับผม เป็นคนหนึ่งที่เป็นศาสนาพุทธนะฮะยังไงก็ต้องดูแลพระเจ้านะครับเพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับยังไงเราเราก็จะต้องอทบทวนใหม่นะฮะโดยโดยต้องถาม กพลก็คือคือกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่แล้วก็สผเนื่องจากสผอนุญาตผ่าน อี ไอ เอ มาเนี่ยฮะต้องต้องต้องมีส่วนรับเห็นและรับผิดชอบในการผ่านมาว่าสองร้อยเมตรเนี่ยสามารถระเบิดได้ไหมคุณต้องยืนยันนะว่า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 ทำได้แล้วผมถึงจะผ่านเรื่องให้นะฮะเพราะว่า ปั๊บเนี่ยแล้วก็ ในการขอ อี ไอ เอ น่าจะเอาข้อมูลตัวนี้ไปไปไปให้สผก็ผ่านเรื่องให้นะครับ ครับ
ผมผมเรียนเสริมอย่างนี้นะฮะว่า
ที่ เรื่องนี้มันมีความต่อเนื่องกันมานะครับก็ วันนี้ก็เป็นส่วนงานของ ทาง อุตสาหกรรมแล้วก็กรม อุตสาหกรรม กรมเหมืองแร่นะฮะ ที่ มีส่วนดูแลในเรื่องนี้นะครับ มาพูดคุยกันในเรื่อง เป็นเรื่อง การ ประกอบ